สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากกันค่ะ เป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขค่ะ เขียนโดยคิดมากค่ะ จากสำนักพิมพ์ Spring Book นะคะ คงเคยสังเกตกันนะคะว่าวันไหนที่จิตใจเรามีความสุขเนี่ย ต่อให้วันนั้นนะคะ เราจะเจอเรื่องอะไรที่มันแย่ๆเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยเรารับได้ เราโอเค และยังเชื่ออีกด้วยนะคะว่าเราจะผ่านมันไปได้ค่ะ พูดง่ายๆว่าแค่ลมพัดผ่านเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกชื่นอกชื่นใจได้แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะคะ มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดของความสุขค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ หลายคนก็แอบคิดในใจล่ะค่ะว่า การมองทุกอย่างให้มันมีความสุขทั้งที่ชีวิตเนี่ยมันมีแต่เรื่องเครียดนะคะ ที่ต้องจัดการมากมายขนาดนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ แต่ถ้าได้อ่านงานเล่มนี้ของคุณคิดมากนะคะ จะรู้เลยค่ะว่าความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก เพราะคุณคิดมากเนี่ยเขาได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสร้างความสุขที่มาจากภายในความคิดของตัวเราเองค่ะ โดยการเรียนรู้แล้วก็เข้าใจตัวตนนะคะ รวมถึงการปรับเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็การมองโลกด้วยความเชื่อมั่น ที่ไม่ใช่การบอกให้เราเนี่ยนะคะ โยนความทุกข์ทิ้งไปซะให้หมดค่ะ หรือให้มองแต่ความสุขเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่ point จริงๆของเล่มนี้ก็คือ เรายังจะสามารถโอบรับความทุกข์และหาวิธีก้าวผ่านมันไปจนสามารถเป็นเราในเวอร์ชั่นที่มีความสุขได้อีกด้วยค่ะ คุณคิดมากนะคะ ได้บอกเอาไว้ว่าความสุขเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการมองหาหรือตามหา แต่ความสุขเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการมองเห็น มองเห็นอะไร มองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี มองเห็นความดีในสิ่งที่เราเป็น และยิ่งเรามองเห็นความสุขโดยไม่ต้องตามหามากเท่าไหร่เนี่ยนะคะ ความสุขมันก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความคิดแล้วก็ทัศนคติของเราค่ะ แน่นอนค่ะว่าคนแต่ละคนก็เจอเรื่องราวดีร้ายผสมปนเปกันไปในแต่ละวันนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะเจอความสุขในชีวิตได้มากกว่า แต่กับบางคนเนี่ยถึงเขามีความทุกข์นะคะ ก็ยังมองเห็นความสุขของชีวิต ขณะที่บางคนที่มีความสุขมากมายเนี่ยก็อาจจะเลือกที่จะมองเห็นแต่ความทุกข์ให้ตัวเองเนี่ยมีแต่ความหนักใจเล่นซะอย่างนั้นล่ะค่ะ สภาวะแบบนี้นะคะ คุณคิดมากเขาได้เปรียบเทียบกับคุณภาพของดวงตาค่ะ คล้ายการที่คนสองคนเนี่ยมองวัตถุจากจุดเดียวกัน คนหนึ่งมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยกลับมองเห็นแบบเลือนรางนะคะ นั่นก็เพราะว่าคนสองคนเนี่ยมีคุณภาพดวงตาที่แตกต่างกันค่ะ และสำหรับคนที่มองเห็นไม่ชัดนะคะ ก็คงต้องใส่แว่นสายตา ซึ่งแว่นสายตาในที่นี้เนี่ยก็คือทัศนคติค่ะ ทัศนคติคือแว่นสายตาของจิตใจนะคะ ถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเราก็จะเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันดีค่ะ แต่ถ้าเรามีทัศนคติที่เป็นพลังลบนะคะ เราก็จะโฟกัสแต่เรื่องแย่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ ในเล่มนะคะยังมีคำแนะนำในการฝึกทักษะต่างๆที่จำเป็นสำหรับการเป็นมนุษย์ในยุคสมัยปัจจุบันอีกเยอะทีเดียวค่ะ อย่างเช่นว่าทักษะการจัดการกับความเครียด ความวิตกกังวล การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น แล้วก็การเรียนรู้จากประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ เป็นแค่เพียงส่วนหนึ่งจากทั้งหมดของแนวคิดดีๆที่อัดแน่นเอาไว้มากมายในหนังสือเล่มกระทัดรัดเล่มนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้ชีวิตมีความสุขนะคะ แล้วก็ยังประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวรวมถึงหน้าที่การงานอีกด้วยค่ะ อ่านเล่มนี้แล้วนะคะ จะหาทางทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสุขได้มากขึ้นแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ